รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I wanna do this, I wanna be there, I wanna go round and make my day. 'Cause the world's waiting for me to check it and do something to keep on beating. This next checklist is all you wish, and check it, check it, check it on your list, or living on your dream, find out all the meaning of life. This next checklist is all you wish, and check it, check it, check it on your list. Please turn on TV and just feel free. We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดย Singha Corporation OCT Travel สายการบิน Turkish Airline ต้อนรับคุณเข้าสู่ตอนสุดท้ายของเที่ยวเช็คแบบคนเช็คครับ สัปดาห์ที่แล้วครับผมพาคุณไปอึ้งกับโบสถ์เซตเหล็กครับ โบสถ์ที่ตกแต่งไปด้วยโครงกระดูกนับหมื่นโครงครับที่เมืองคุนาโฮราฮะ จากนั้นเราพาคุณไปชมของล้ำค่าที่สุดของเช็ก นั่นก็คือมงกุฎของกษัตริย์โบฮีเมีย ที่เก็บรักษาไว้ที่ปราสาทคาร์ลสเตน ปราสาทโบราณที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 โดยพระเจ้าชาร์ลที่ 4 มหาราชของคนเช็กครับ การเดินทางเที่ยวเช็คแบบคนเช็คเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วครับ เราจะพาคุณไป checklist ที่ไหนกันบ้าง ต้องติดตามในเที่ยวรอบโลก checklist ครับ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกรุง Prague แล้วครับเมืองหลวงของเช็กนั่นเองครับและที่นี่คือจัตุรัสวาเซสลาฟครับที่เป็นศูนย์รวมของทุกๆคนนะฮะที่จะมาที่นี่ใครหลงทางมาเจอกันที่นี่มีทุกอย่างครับของที่ระลึกนะฮะแบรนด์เนมของท้องถิ่นนะฮะผู้คนมากมายครับสาวๆหน้าตาดีด้วย และตรงนี้นะฮะ มีศิลปินด้วยครับโอ้โหท่าทางจะมีแฟนคลับด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะฮะ นี่ก็เป็นนิทรรศการนะครับที่จัดขึ้นที่จัตุรัสวาเซสลาฟนะครับเป็นการฉลองครบรอบวันประสูตินะครับของพระเจ้าชาร์ลที่ 4 ครับซึ่งถือว่าเป็นมหาราชของคนเช็กเลยนะฮะที่นี่ก็จะแสดงนะครับ exhibition ที่บอกว่าพระองค์เนี่ยได้สร้างอะไรให้กับแผ่นดินบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสะพานชาวนะครับสร้างรากฐานต่างๆนะครับให้คนเช็กมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ
จากจัตุรัสวาเซสลาฟครับเดินมาอีกไม่ไกลก็จะถึงจัตุรัสเมืองเก่าครับที่นี่เองครับเราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของยานฮูสครับบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคนของ Czech ครับ
ด้านหน้านะฮะก็คืออนุสาวรีย์ของยานฮุสนะครับบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคนนะครับของประเทศ Czech นะครับเมื่อก่อนเนี่ยศาสนาจักรเนี่ยเรียกเก็บเงินนะครับคนในการสารภาพบาปนะครับแค่จ่ายเงินบาปก็หมดแล้วอะไรอย่างนี้ยานฮุสเป็นคนที่ต่อต้านครับแล้วก็ปลุกระดมคนนะฮะให้ต่อต้านร่วมกับเขาด้วยสุดท้ายเนี่ยนะฮะเขาโดนศาสนาจักรจับตัวนะฮะแล้วเผาทั้งเป็นครับจนเป็นชนวนให้เกิดสงคราม30 ปีครับ
จากจัตุรัสเมืองเก่านะครับผมพาคุณผ่านถนนปารีสสู่ศาลชาวยิวมาจนถึงจุดที่ได้ชื่อว่าที่สุดของกรุง Prague ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกใฝ่ฝันจะมาเยือนกันครับ และนี่คือสะพานชาลส์ครับสะพานที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดและก็โรแมนติกที่สุดในยุโรปครับ
ตอนนี้ผมอยู่บน tower นะฮะบริเวณสะพานชาลส์ครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญครับสำหรับคนที่มา Prague นะครับตรงนี้เนี่ยเราขึ้นมาเสียคนละ90 โครนนะฮะแต่คุ้มมากๆครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นมุมมองแบบพาโนรามาเลยนะครับเห็นเมือง Prague ในมุมมองที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะถ้าอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็เห็นวิถีชีวิตผู้คนเห็นนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยี่ยมชมสะพานแห่งนี้ โรแมนติกจริงๆครับถ้ามากับแฟนนี้ผมว่าสุดยอดจริงๆครับสะพานชาวครับ เมื่อกี้ดูมุมสูงกันแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาดูมุมปกติกันบ้างนะฮะแต่ที่นี่เนี่ยของเขาดีจริงๆครับก็เลยใครๆก็อยากมาฮะก็เลยคนเยอะเป็นพิเศษนะครับ ที่สะพานชาวแห่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยรูปปั้นนะครับสองฝั่งเลยนะฮะเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนักบุญคนหนึ่งนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นนักบุญที่มีความซื่อสัตย์นะครับทางด้านสัจจะนะฮะ จนตัวตายเลยครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นที่ยกย่องของคน Czech ครับ ท่านจอห์นเนปามุกนะครับคือนักบวชนะครับในสมัยก่อนนะครับแล้วก็อยู่ในพระราชวังครับเป็นโบสถ์ในพระราชวังนะฮะอยู่มาวันหนึ่งครับพระราชินีเนี่ยไปสารภาพบาปครับ แล้วก็ท่านจอห์นเนปามุกเนี่ยก็รับฟังไว้นะครับพระราชาก็เรียกท่านจอห์นเนปามุกไปถามนะครับว่าพระราชินีเนี่ยสารภาพบาปว่ายังไง แต่ท่านจอห์นเนปามุกเนี่ยไม่บอกครับพระราชาจึงโกรธมากครับก็เลยจับท่านจอห์นเนปามุกครับโยนลงสะพานชาลส์ในบริเวณที่ผมจะพาไปนะฮะพอท่านเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยก็เกิดดาว5ดวงครับ บนฟ้านะฮะ หลังจากนั้น300 ปีครับนักบวชจอห์นเนปามุกก็ได้รับการยกย่องนะครับให้เป็นเซนต์หรือว่านักบุญนั่นเองครับ นี่คือนักบุญที่ชาว Czech ให้ความเคารพนับถือครับ จอห์นเนปามุกครับ สำหรับคนที่มาที่รูปปั้นของนักบุญจอห์นเนปามุกนะครับ ก็ให้มาลูบตรงที่บริเวณที่ท่านตกลงไปแบบนี้นะฮะเขาบอกว่าจะได้กลับมาที่กรุง Prague อีกครั้งครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเราจะได้เจอกันอีกครั้งที่กรุง Prague ไม่ช้าก็เร็วนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่นักบุญเนปามุกนะครับถูกโยนลงไปนะฮะตรงนี้เนี่ย คนเนี่ยจะมาขอพรกันนะครับที่สะพานชาวแล้วก็คนที่จะขอพรและสำเร็จผลได้เนี่ยจะเป็นคนที่ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับแล้วก็รักษาคำพูดครับวิธีการขอพรนะครับก็คือจะมีหมุดอยู่ข้างล่าง1อันนะฮะให้เราก้าวเท้าขวาไปก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะแล้วให้วางนิ้วมือซ้ายนะครับทั้ง5นิ้วเนี่ย ลงไปที่ดาวทั้ง5ดวงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ วางนิ้วมือขวานะฮะทั้ง5นิ้วเนี่ยไว้ที่ ดาวทั้ง5ดวงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ชะโงกไปดูนะครับจุดที่เกิดเหตุ แล้วก็อธิษฐานครับ พออธิษฐานเสร็จแล้วนะครับให้ลูบที่ตัวนักบุญเนปามุตนะครับ ถ้าเป็นคนไทยก็ยกมือไหว้อีกทีครับเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ก็หวังว่าพรที่ผมขอไปนะฮะจะสำเร็จผลนะครับ นี่แหละครับคือจุดที่ทุกคนต้องเข้ามานะครับที่สะพานชาวครับ นี่ฮะเห็นไหมมากันเต็มมากันเต็ม
นี่เป็นแค่การเริ่มต้นของการ checklist ของเราในกรุง Prague เท่านั้นนะครับ พักสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมา checklist ในกรุง Prague กันต่อ รับรองว่ามีอะไรสวยงามให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเยอะเลยล่ะครับ
We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดย Singha Corporation OCT Travel เราอยู่ที่กรุง Prague ครับ และสถานที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่ทุกคนต้องมาคือปราสาท Prague แห่งนี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนผมขอพาคุณทะเลถลายกันสักแป๊บก่อนครับ
ที่บริเวณหน้าปราสาท Prague นะครับเขาก็จะมีร้านขายของแบบ local local นะ คน Czech เขาก็จะมากินกันตรงนี้แหละครับ แล้วก็ผมก็เจอนี่นะฮะ น่าทานเลยทีเดียวนะครับWhat is this? Haluski Haluski ก็คือมันฝรั่งนะครับ เป็น dumpling ที่ทำจาก potato นะครับ แล้วก็เป็น หมูลมควันแล้วก็ไส้กรอกนะครับ one please นี่คือคุณลูกัสนะครับ ขายอาหารอยู่บริเวณหน้าปราสาท Prague นะครับ แล้วก็เคยไปเมืองไทยมา How many times you go to Thailand?
Maybe six or seven.
Where is your favorite place?
Koh Chang.
เกาะช้าง เกาะช้างจังหวัดตราดครับ แล้วไม่ธรรมดาฮะ ไปสักมาด้วยเป็นภาษาไทยนะครับ เพลิดเพลินไปกับทุกวัน เพราะคุณไม่เคยรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น Another one. โอ้ ห้าแถว <laughs> Thank you, Lucas.
Thank you.
Thank you.
This is traditional Czech.
Yeah, you like Thai food?
I like กะเพราไก่
<laughs> กะเพราไก่ไข่ดาว อาหารโปรดของคุณลูกัสครับ
ขอบคุณครับ From Czech Republic.
<laughs> อาหาร Czech แบบคน Czech นะครับ อันนี้จะเป็น dumpling นะฮะ dumpling เนี่ยถ้าภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าเกี๊ยวนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นของที่จะทำให้เราอิ่มนะครับทำมาจากมันฝรั่งนะครับ แล้วก็มีหมูลมควันแล้วก็ไส้กรอก ตะกี้ผมก็ดูราคานะฮะ 42 แต่เขาเอาไปชั่งน้ำหนักครับก็ถามว่า more ไหม more ไหมก็ผมก็เออ more สิก็จะได้อิ่มๆ ปรากฏว่าราคาคูณ 2 เลยคุณผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นการทานอาหาร Czech แบบคน Czech นะครับ บริเวณหน้าปราสาท Prague นะครับ เราก็จะได้เห็นร้านอาหารแบบนี้นะครับ กินแบบ local local จริงๆ แล้วก็เขาปิดประมาณ6โมงเย็นนะคุณผู้ชมนะ มาเรามาลองกินดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงครับ จะมีกระหล่ำปลีด้วยนะครับ ฝอยๆแบบนี้ น่าจะออกรสเปรี้ยวๆหน่อยนะฮะ ใช่เลยครับกระหล่ำปลีมาตัดเลี่ยนครับ แล้วก็ไส้กรอกเนี่ยทำจากหมูนะฮะ อร่อยมากๆครับ ลักษณะจะคล้ายๆกุนเชียงบ้านเรา เยี่ยมครับ ยังมีอีกหลายร้านครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูแล้วกันว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง ที่นี่คือที่ Prague ครับ กินของคาวกันแล้วนะครับ เราก็ต้องมาทานของหวานกันบ้างนะฮะ ก็จะมีขนมท้องถิ่นครับ แต่ละที่ที่เราไปนะครับ Hello, how does it called? Trdelník. Trdelník. Trdelník นะฮะทำจากแป้งนะครับ แล้วก็นำมาคลุกอัลมอนด์ส่วนผสมต่างๆ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนของเขาเนี่ยก็คือจะปั้นแป้งจากอย่างเหมือนจากข้างในก่อนนะฮะ แล้วก็มาเป็นอย่างนี้ ก็จะมีนิวเทลล่าบวกนิวเทลล่าได้ก็จะบวกราคาอีกนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมน่ากินนะครับCan I have one, please? โว้ยของอร่อยของอร่อย โอเค Thank you. Bye. นี่ฮะ โอ้จากแป้งแบบปั้นๆนะฮะ กลายเป็นแบบนี้ได้ ขอลองหน่อยแล้วกัน <laughs> แม่อร่อยครับคุณผู้ชมครับ รสชาติกลมกล่อมมาก ๆ นะ แล้วก็มีความเขาเรียกว่าคล้าย ๆ กับ pastry ขนม pastry ถ้าคุณเคยกินของยี่ห้อหนึ่งในบ้านเราที่ดัง ๆ นะฮะ อร่อยมาก ๆ ครับนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะพามาชมวิวเมือง Prague นะครับ จากมุมของปราสาท Prague นั่นเอง ว่าจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวส่องผ่านอันนี้เลยไหมส่องผ่านอันนี้เลย
โอ้โห คุณผู้ชมครับวิวสวยจริง ๆ ครับแหมไม่ใช่อันนี้นะครับ แต่เป็นตรงนี้ต่างหากครับ ไปชมพร้อม ๆ กันได้เลยครับ
มาเดินตลาดทั้งทีนะครับ ก็อยากจะซื้อของฝากแฟนรายการกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มีหลายอย่างเลยนะฮะของ Czech นี่ก็ถือว่าเป็นของที่ unique มากๆครับ มีทั้ง magnet มีทั้ง ของเล่น mobile ต่างๆนะครับ แต่ผมขอเลือกอย่างนี้แล้วกันเขาบอกว่าเป็นของที่เด็กๆ Czech นะครับ ต้องเคยเล่นกันทุกคนนะครับก็นั่นก็คือลูกข่างนั่นเอง นี่แบบนี้นะครับ จะเป็นของคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ อย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะฮะ เดี๋ยวซื้อเลยแล้วกันนะครับ โอเค I shoot it. What that is called in Czech?
Kača.
กาเชียหรือว่าลูกข่างนั่นเองครับ นี่ โอ้โชว์ใหญ่ โชว์ใหญ่ เรียบร้อยนะครับ Thank you. Díky. Díky Díky แปลว่าขอบคุณในภาษา Czech นะครับ ได้มาแล้วเรียบร้อยครับ จะเป็นของคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ 5 รางวัล อย่าลืมติดตามชมรายการของเราให้ยาวๆนะครับ หลังจากที่ทะเลถลายกันมานานนะฮะ ตอนนี้ปราสาท Prague รอเราอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะ ตามผมมาครับ ในบริเวณปราสาท Prague นะฮะก็จะมีตรอกเล็กๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า golden lane ครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยต้องเสียตังค์เข้ามานะครับแต่ถ้าหลัง5โมงเย็นเนี่ยเข้าฟรีนะครับคุณผู้ชมก็เป็น trick อีกหนึ่งอย่างนะครับถ้าคุณมาที่ปราสาท Prague นะครับที่นี่นะฮะในอดีตเนี่ยเป็นที่พักของทหารนะครับแล้วก็เป็นพ่อค้าช่างฝีมือต่างๆนะครับรวมถึงในศตวรรษที่ 16 เนี่ยมีพวกนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับมาอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากครับจนเรียกได้ว่าถนนเนี่ยเป็นถนนแห่งการเล่นแร่แปรธาตุก็ว่าได้นะครับนี่อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่เขาเรียกว่า golden lane นะครับและภารกิจอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมได้รับมอบหมายมาให้ไป checklist กันนะฮะก็คือการตามหาศิลปิน Czech คนหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับเป็นบ้านของเขานะครับเป็นบ้านเลขที่ 22 ครับเดี๋ยวช่วยกันหาไปพร้อมๆกันนะฮะคนคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าฟรานซ์คาฟกานะฮะ เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าบ้านของเขาอยู่ไหนครับตามมาครับ 18 นี่ครับ ฟรานซ์คาฟกานะฮะบ้านของเขาเคยอยู่ในนี้ที่นี่ 2 ปีนะครับในปี 1916 ถึง 1917 นะครับเพื่อที่จะหา inspiration ในการเขียนหนังสือด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับไป ด้านในนะครับได้รวบรวมงานเขียนของฟรานซ์คาฟกาไว้มากมายครับและผลงานที่โด่งดังที่สุดก็คือเรื่อง Metamorphosis ครับเรื่องของคนที่กลายเป็นแมลงสาบนั่นเองครับ นี่แหละครับงานเขียนของฟรานซ์คาฟกานะครับ Metamorphosis นะครับซึ่งฟรานซ์คาฟกาเนี่ยเขียนไว้แล้วก็เรื่องนี้ดังที่สุดนะฮะเอกลักษณ์ของฟรานซ์คาฟกานะครับก็คือความโดดเด่นในการเขียนด้วยภาษาที่ไม่เหมือนใครในยุคนั้นนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็น่าจดจำมากๆครับ อีกหนึ่งหลังนะครับที่น่าสนใจครับคือพิพิธภัณฑ์เก็บชุดเกราะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างบนเนี่ยจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนฮะตามมาครับ ชุดเกราะแรกนะครับอันนี้น่าจะเป็นโรมันนะฮะสมัยโรมันครับ มีโล่เมดูซ่านะฮะเวลาส่องศัตรูเนี่ยเป็นหินแน่นอน
น่าเสียดายครับที่โซนอื่นเนี่ยเขาปิดกันหมดแล้วครับเลยเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมได้เพียงเท่านี้นะครับแต่ก็ดีใจที่ได้มาครับกับที่นี่ golden lane ในปราสาท Prague แห่งนี้ครับ การตามล่า checklist ในกรุง Prague ยังไม่หมดนะครับขอพักเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันครับ
We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดย Singha Corporation See You Again Travel Global Wi-Fi จาก BS Mobile
นี่คือเลนนอนวอลครับอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของกรุง Prague นะฮะในสมัยก่อนเนี่ย Czech เนี่ยถูกปกครองโดยสหภาพโซเวียตนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มต่อต้านนะครับเขามาเขียนข้อความประท้วงนะครับถึงสิทธิ์ของเขาที่เขาอยากเป็นอิสระอยากเป็นไทยนะครับ แล้วพอเขาเขียนปุ๊บเนี่ยตอนเช้ารัฐบาลก็จะมาลบนะครับแล้วตอนกลางคืนเขาก็มาเขียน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 อย่างนี้ครับแล้วก็ลบลบเขียนเนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดนะครับ Czech เป็นไทยปุ๊บเนี่ยเขาก็ปล่อย กำแพงนี้ไว้นะฮะที่นี่มีข้อความต่างๆมากมายครับโดยใช้จอห์นเลนนอนนะครับเป็นตัวแทนของความคิดของอิสระทางความคิดนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพนะครับแต่ละวันนะครับจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาถ่ายรูปกับที่นี่นะครับบางคนเนี่ยก็มาเขียนนะครับข้อความไว้เยอะแยะมากมายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คครับที่ต้องมา checklist กันนะครับที่กรุง Prague ประเทศ Czech ครับ ผมก็มาถึงที่นี่แล้วครับสถานีนามิสตี้มีรูครับซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่ลึกที่สุดนะครับแล้วก็บันไดเลื่อนยาวที่สุดด้วยนะฮะความสูงจากพื้นดินนะครับลงไปเนี่ย43 เมตรนะครับแล้วก็บันไดเนี่ยนะฮะยาว 87 เมตรนะครับใช้เวลาลงประมาณ 2 นาที 20 วินาทีนะครับที่นี่เป็นสถานีรถไฟครับที่มีความยาวที่สุดในสหภาพยุโรปแล้วนะครับ อุ้ยเสียว เดี๋ยวเราจะเดินทางอีก 2 สถานีครับเพื่อพาคุณไปย่านโอนทาวน์นะฮะไปชมจัตุรัสของเมือง Prague นะครับสวยงามมากๆแล้วก็โรแมนติกมากๆนะครับจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามนะฮะอันนี้ผมหาเรื่องไม่มองไปข้างล่างนะครับเพราะว่ากลัวฮะ ดูสิขาไปแล้ว ขาสั่น
และสิ่งที่เราจะพาคุณไปดูที่จัตุรัสเมืองเก่านะครับก็คือหอนาฬิกาดาราศาสตร์ครับที่มีไฮไลท์อยู่ที่การบอกเวลาทุกต้นชั่วโมงครับที่ใครมาที่กรุง Prague และไม่มา checklist ที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงครับ และที่สุดท้ายของการเที่ยว Czech แบบคน Czech ครับ พี่หลินก็พาผมมาดูบ้านหลังที่เล็กที่สุดใน Prague ที่ย่านโนวีสเวสครับ
ไหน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 
ไหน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 
ไหน ตรงไหน อันนี้ป่ะครับ
ใช่แล้ว
แล้วมีคนอยู่จริงๆไหมครับพี่
มีคนอยู่จริงๆค่ะ แล้วประตูบ้านเขาดูสิ
แล้วมันไม่มีลูกบิดอะพี่ทำไมไม่มีประตูอะ
มีคนอยู่จริงๆนะ แล้วก็ถ้ามองเข้าไปก็แบบครอบครัวสองข้างจะเป็นคนละครอบครัว เจ้าของนั้นกับเจ้าของนี้คนละเจ้าของ เวลาจะเข้าบ้านขอเข้าประตูข้าง
แล้วเขาให้เข้าด้วยใจดี
ๆ ใช่ เพราะเป็นบ้านประวัติศาสตร์ไง ต้องขอบคุณมากที่มาเที่ยวด้วยกัน
โอ้ยต้องขอบคุณพี่หลินมาก ๆ ครับ ผมได้เปิดมุมมองเกี่ยวกับประเทศ Czech ได้อย่างมากมายเลยทีเดียว ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นสังคมนิยม คนจะต้องซีเรียส บ้านเมืองจะต้องดูทื่อๆ ไม่มีศิลปะวิทยาการอะไร แต่พอเรามาเนี่ยปุ๊บ เปลี่ยนโลกทัศน์ผมเลยนะ มีทั้งธรรมชาติ มีทั้งการละเล่นกิจกรรมต่างๆ อาหารก็อร่อย ขอบคุณพี่หลินมาก ๆ ครับสำหรับประสบการณ์ครั้งนี้ครับ
สาเหตุที่น้องแนทมาครั้งแรกแล้วได้มาสัมผัสกับคนท้องถิ่น ไม่ได้ไปเฉพาะเมืองสำคัญ 3-4 เมืองของ Czech ทำให้ได้ไปเจอคนที่เขามีชีวิตประจำวันอยู่จริง ๆ แตกต่างกับถ้าเราไปแต่เมืองเที่ยวเราจะเจอแต่นักท่องเที่ยว
ใช่ใช่
ผู้คนก็จะแตกต่างออกไปนะคะ ลองเชิญชวนเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งนะคะ และพี่ก็จะรออยู่ตรงนี้
แน่นอนครับ ถ้านึกถึง Czech ผมนึกถึงพี่หลินแน่นอน แล้วก็ และสัญญาครับว่าจะกลับมาที่นี่อีกแน่นอน เพราะว่าผมหลงรักที่นี่ซะแล้ว
โอ้โหขอบคุณมากค่ะสัญญานะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สัญญาครับ
ค่ะ
ช่วง Checklist Happening สนับสนุนโดยบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด เพื่อเป็นการส่งเสริมการขับรถอย่างปลอดภัยบนท้องถนน บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ MG ในประเทศไทย จึงได้จัดกิจกรรมทดสอบสมรรถนะขับขี่ปลอดภัยกับรถยนต์ MG โดยได้รับเกียรติจากคุณพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ให้การต้อนรับสื่อมวลชน ณ ศูนย์ฝึกอบรมการขับขี่รถยนต์ MG Driving Experience การอบรมในครั้งนี้แบ่งเป็นภาคทฤษฎีในช่วงเช้า และปฏิบัติลงสนามจริงในช่วงบ่าย โดยมีวิทยากรผู้มากประสบการณ์ คุณวริศจารุเกียรติพงษาผู้อำนวยการศูนย์ MGD พร้อมด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำตลอด 2 วันของการอบรม การฝึกยิ่งเข้มข้นขึ้น เมื่อในภาคบ่ายทุกคนต้องลงสนามจริง สื่อมวลชนได้สัมผัสสมรรถนะของรถยนต์ MG ทั้งการฝึกเบรกอย่างมีประสิทธิภาพในกรณีฉุกเฉิน การหักหลบไปยังพื้นที่ปลอดภัยในสภาวะกดดัน การแก้อาการท้ายปัดหรือ oversteer การเปลี่ยนล้ออย่างถูกวิธี ซึ่งช่วงท้ายของงานยังมีการแจกของรางวัลให้กับสื่อมวลชนที่ร่วมสนุกกับกิจกรรม Like and Share อีกด้วยครับ เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ทั้งสนุกได้ความรู้ส่งเสริมนักขับรุ่นใหม่ และสร้างมาตรฐานการขับรถให้กับคนไทยอย่างแท้จริงนะครับ
ก็อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับ มา MG Driving Experience Center นะครับ มาทดสอบสมรรถนะรถยนต์ MG นะครับ ซึ่งเรามีอยู่ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น MG3 MG5 MG6 รวมถึง MG GS ครับนอกจากนี้เรายังมี คอร์สอบรมเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยให้ทุกท่านด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ